โอเคครับยินดีด้วยครับกับชัยชนะของก้องธรณีส.สมหมายครับโอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าเป็นไฟที่ บีบหัวใจอีกไฟหนึ่งของก้องธรณีก็ว่าได้ในการเจอกับเจ้าเสือใหญ่
ครับผม
การประกบของคู่นี้ รู้สึกไงบ้าง
ก็เราไปท้าเขาด้วยก็รู้สึก <laughs> ก็ดีใจครับน้องเขาก็เก่งครับ
อ่าฮะ
ครับ
ศึกษาเทปเขามา
ศึกษาเทปครับ
เยอะมาก
ก็เยอะไหมก็ดูเขาต่อยกับเพชรสุขุมวิทก้องศึกอะไรพวกนี้
อ่าฮะเรียกว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีว่างั้น
ครับผม
แล้วไฟนี้นี่ได้ข่าวว่าทางก้องธรณีนี่มี ฮีโร่โอลิมปิก
ครับ
มนัสบุญจำนงมาช่วยติวหมัดให้ด้วย
ครับผม
เป็นไงฮะ
ก็ได้ผลครับ
ได้ผล
ครับก็ได้ผลครับ
<laughs> นั่นน่ะสินะขึ้นมาใส่กันในยกแรกเป็นไงฮะความกดดัน
ก็ใส่กันยกแรกเราโดนก่อนเลยครับ โดนก่อนโดนนับก่อนเลย
อ่าฮะ
ครับผม
รู้สึกไงบ้างมันโลกมันหมุนติ้วไปไหมหรือไง
หมุนครับแต่ก็ต้องสู้ครับเพราะพยายามฝึกฝนฝึกซ้อมมาเพื่อไปต่อครับ
นะฮะจนกระทั่งยกสอง เราได้คืน
ครับผม
จังหวะนั้นเป็นไงฮะเราฟังนิดหนึ่ง
ก็จังหวะนั้นเป็นจังหวะผมเดินทำจังหวะบวกพอดีครับ
กดเปี้ยง
ครับผม
คิดว่าจะลุกมาไหม
ก็คิดไหมก็ เขาต้องซ้อมมาดีอยู่แล้วผมก็ต้องคิดอย่างนั้นแล้วเราก็เดินทำเขา
อ่าฮะโอเคก็ได้คนละนับแล้ว
ครับ
จนกระทั่งมาถึงยกสามแล้ว
ครับ
ยกสามเนี่ยตอนนั้นในใจคิดอะไรอยู่
คิดต้องเอาชนะให้ได้ครับ ครับ
จะวางแผนกันยังไง จะบุกหรือจะถอยหรือจะ
ต้องบุกครับถ้าถอยเขาได้ใจครับ
นั่น นะแล้วเราก็เดินกดดันเขาไป
ครับผม
จนกระทั่งครบยกในตอนนั้นยังมั่นใจไหมหรือว่ายังไงยัง50-50อยู่
ก็มั่นใจไหมก็50-50ครับพอแฟนมวยเฮผมก็นั่นแหละครับ
อ่าฮะ
ครับก็ดีใจครับ
เราก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่า
ลุ้นเหมือนกันครับผมก็
เขาก็ประกาศยังไง
ครับ
นะฮะจนกระทั่งก้องธรณีเท่านั้นแหละ
ครับผม
โล่งเลยปะ
โอ้โหโล่งมากเลยครับ
<laughs> นะ
ครับ
จนกระทั่งแล้วก็ได้ชัยชนะไปแล้วแล้วที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ได้สัญญาวันใหญ่
ครับ
ซึ่งหลายๆคนคาดว่าไฟเนี่ยไม่คุณกับผมอะวัดกันเลย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ ทำเต็มที่ครับทุกไฟท์ที่ผมขึ้นผมทำเต็มที่ทุกไฟท์ครับ ก็ไม่คิดจะได้ครับแต่ก็ได้มาผมก็รู้สึกดีใจมากครับขอบคุณครับ
อือหือมูลค่านี่100,000 เหรียญหรือประมาณ3.8 ล้าน
ครับ
ประมาณนั้น
ครับผม
นะฮะ ขึ้นไปชกวันใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าก้องธรณีจะต้อง พัฒนาตัวเองขึ้นอีกเยอะเลยเราจะต้องแก้ไขในส่วนไหนบ้างอีก
ครับ แก้ไข แก้ไขไหมก็ต้องแก้ไขครับต้อง พัฒนาตัวเองให้ ให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ครับ
อือหือ
ครับผม
อ่ะพี่ถามอีกข้อไผ่
ครับ
ไปวันใหญ่แล้ว132คงไม่พอแล้ว วางอนาคตน้ำหนักไหนดี
น้ำหนักไหนก็ น่าจะ135นี่แหละครับ
หวังไปอีกขั้นหนึ่ง 135เลย
ใช่ครับ
ไผ่พูดตลอดว่าผมยังไม่ถึงตอนนี้เนี่ยถึงแล้ว
ตอนนี้ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วนะพร้อมเจอทุกคนไม่ขึ้นไปวันใหญ่
ครับ พร้อมเจอครับโปรโมเตอร์ประกบมาผมก็พร้อมเจอทุกคนครับ
วางไว้ที่135
ครับ
แล้วครั้งนี้เจ็บตรงไหนบ้างเนี่ย
อืม
ก็นิดหน่อยครับ
ตรงไหนเห็นถืออะไร
หมัด นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
อ๋อมือใช่ไหม
ครับผม
เป็นไงต่อยเขาโดนหัวหรือไง
โดนน่าจะโดนหัวครับ
ล่ะอ๋อมือซ้ายโอเค
นี่และนี่ถ้าหากว่าทางเจ้าเสือใหญ่ยังคาใจยังข้องใจอยู่ก็อีกสักไฟต์ก็ได้อยู่
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ถ้ามี rematch ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์
อือหือ
ครับ
นั่นนะฮะ
ถ้าเกิดเราลองชกในรูปแบบที่เป็นคิกบ็อกซิ่งบ้างเนี่ยไผ่คิดว่า จะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ไหมก็ในอนาคตครับเราไม่รู้ครับว่าโปรโมเตอร์จะจัดแบบไหนให้ผมผมก็ ต้อง แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อืมได้ตลอดนะนะครับโอเคฮะท้ายนี้อยากให้ไผ่ฝากอะไรถึงแฟนมวยซึ่งวันนี้เชื่อว่ามาเชียร์ไผ่เยอะมากเลยอยากจะบอกอะไรครับว่าเขาบ้าง
ก็ขอบคุณครับที่มาเชียร์ที่สนามครับแล้วก็ขอบคุณที่เชียร์ทางบ้านกองเชียร์ทางบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ทีมงานวันทุกคนครับแล้วก็ ขอบคุณเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาครับแล้วก็ขอบคุณ กองเชียร์ทุกคนครับขอบคุณครอบครัวที่ให้กำลังใจผมตลอดครับขอบคุณครับ
ครับผมครบ
เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงครับคราวนี้มันเป็นงูกินหางนะที่เราต่อยก็คือว่าเราชนะทางด้านของเจ้าเสือใหญ่แต่เจ้าเสือใหญ่ก็ไปชนะทางด้านของ
ครับผม เพชรสุขุมครับ
เพชรสุวิทย์คราวนี้เราก็ไปแพ้ มีโอกาสไหมว่าครั้งหน้าเราอยากจะไป rematch ให้หายคาใจกับทางด้านเพชรสุขุมวิทครับ
ก็รีแมตช์ไหมก็แล้วแต่ผมโปรโมเตอร์ที่จะจัดมาผมก็พร้อมครับแล้ว
ส่วนตัวก็พร้อมที่จะ rematch เหมือนเดิม
ครับผม
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผม
อ่ะพี่ขอนาทีนะไผ่ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่เชียร์บังสันหน่อย
ขอบคุณ ก็ เดือดแน่นอนครับ บังสันเต็มร้อยแน่นอนครับ
คิดว่าสอสมหมายจะมีวิน
วินคู่ครับต้องวินคู่ครับ
โบนัสไหม
ต้องมีแน่นอนครับเพราะว่าพี่สันผมเดือดครับ
เดือนนะได้อยู่ด้วยกันที่ห้องมีอะไรพูดกันอะไรไหมก่อนมาชกวันนี้
ครับ ก็ เขาบอกว่าเต็มที่ครับขึ้นบนเวทีแล้วต้องใส่ให้เต็มที่
คงดีใจแหละวันนี้น้องชายอีกคนหนึ่งได้สัญญาไปด้วยบังสันก็ได้ไปแล้ว
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวบังสันเดือดแน่นอนนะ
สู้ๆครับพี่ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม